นด์ภายในวันแรกเท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องราวของการเสด็จประพาสเมืองอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่น่าสนใจทั้งสิ้นเลยครับ ติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปนะครับ
ภาพเล่าเรื่องกับเรื่องราว100 ปีข้างหลังภาพ ระหว่างที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสเมืองตาริเต และเมืองมองเทอร์ของสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ทรงฉายภาพร่วมกับคณะผู้ตามเสด็จหลายภาพ ภาพหนึ่งทรงฉายพร้อมกับพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชและพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นภาพขณะประทับอยู่ริมถนนสายหนึ่งของเมืองตาริเต และทรงกล้องถ่ายภาพไว้ในพระหัตถ์ และที่นี่พระองค์ทรงส่งโปสการ์ดฉบับหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพของโรงแรมเดอซาวที่ประทับ กลับมาถึงพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงเทววงศ์วโรปการ มีลายพระหัตถ์ความว่า โฮเทลนี้ที่ฉันมาอยู่แต่วันที่ 24 ถึง 26 พฤษภาคม สบายมาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในช่วงสนทนากับดิฉันยุพาเพชรฤทธิ์นะคะในช่วงสารคดีเราได้เห็นความเป็นมาของการเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การระหว่างประเทศของสยามในสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะคะและในช่วงนี้ค่ะเราจะมาคุยกันต่อเจาะลึกในประเด็นนี้กันนะคะแขกรับเชิญวันนี้มี2ท่านค่ะท่านแรกคุณแผนวรรณเมธีอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศและเลขาธิการสภากาชาดไทยนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะคุณอิศรปกมนตรีค่ะผู้อำนวยการสำนักจัดหาและบริหารทรัพย์สินกระทรวงการต่างประเทศสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ
เรียนถามที่คุณแผนก่อนก็แล้วกันนะคะในเรื่องของสภากาชาดสภากาชาดนี่ถือว่าเป็นองค์กรช่วยเหลือทางด้านมนุษยชนที่มีเครือข่ายใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมคะและในช่วงก่อนที่ร.5
ครับ ใช่ครับ ครับ
จะเสด็จสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดของสภากาชาดเนี่ยตอนนั้นเราก็มีแล้วใช่ไหมคะสภากาชาดในประเทศไทยตอนนั้นใช้ชื่อว่าสภา
ใช่ครับ ครับ ใช่ อุณาโลมแดง
อุณาโลมแดง
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สมัยรศ. 112ด้วยอยากให้คุณแผนเท้าความให้เราฟังกันค่ะ
คือ เหตุการณ์นศ12นะครับจะเป็นเรื่องของการพิพาท
ค่ะ
ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะฮะเกี่ยวกับดินแดนในฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงที่จริงมันเริ่มมาตั้งแต่รศ11แล้วนะแต่มารุนแรงขึ้นในปีรศ12คือปี
ค่ะ ค่ะ
2436 นะฮะ
ค่ะ
ได้มีการต่อสู้กันนะฮะและมีทหารบาดเจ็บล้มตายนะฮะ นี่ก็มีท่านผู้กู้สตรีนะฮะคือท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์นะฮะ
ค่ะ
ท่านมี กราบบังคมทูลนะฮะว่า เมื่อบ้านเมือง มีข้าศึกไปเช่นนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขาไปรบที่ต่อสู้ที่ชายแดนแล้ว
แนวหน้า ค่ะ
เราที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะควรจะให้ช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลในเรื่องการบรรเทาทุกข์ต่างๆนะ
ค่ะ
ก็นำความกราบบังคมทูลนะฮะ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พระบรมราชเทวีนะฮะ ว่าเราจะตั้ง เรียกว่าสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้น
ค่ะอันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับกาชาดทาง
คือรวมบรรดากุลสตรี ใช่ครับ นี่ก็
สากล
ท่านก็นำความกราบบังคมทูลพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
สมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะท่านก็ทรงเห็นด้วยและบอกว่าเป็นความคิดที่ทันสมัยมาก เพราะสมัยนั้นนะกาชาดเริ่มแล้วนะฮะในต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วท่านก็ทรง อนุญาตให้ตั้งสภา อนุโลมแดงนะฮะ
ค่ะ
แห่งชาติสยามขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ในพระราชูปถัมภ์นะฮะ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2436 ที่ต้องจำชื่อนี้แม่นนะเพราะว่า สภากาชาดปัจจุบันเนี่ยถือว่า วันที่ 26 เมษายนเนี่ยเป็นวันกำเนิดของสภากาชาดไทย
และปีนี้ก็ครบรอบ
นั่นจะมี 115 ปี
115 ปีแล้วแล้วก็เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ประชาชนมากมายนะคะโดยที่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะเชื้อชาติด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
ทีนี้เรียนถามคุณอิศรว่าการที่ประเทศไทยในยุคร.5 มีสภาอุณาโลมแดงและการที่ท่านเสด็จไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางขององค์การระหว่างประเทศ มีนัยยะสำคัญยังไงคะ
ก็แน่นอนครับการที่ประเทศไทยได้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงต่อมาเป็นสภากาชาด
ค่ะ
และได้เข้าเป็นสมาชิกของกาชาดสากลเนี่ยเป็นการแสดงให้ประเทศต่างๆเห็นว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเป็นประเทศที่พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกา
ค่ะ
ขององค์การระหว่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะว่าในโลกนี้ก็มีอีกไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่เป็นประเทศที่เป็นเอกราชนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วการที่ได้เสด็จไปที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นเนี่ยก็เป็นโอกาส ที่ทางสวิสนั้นเขาได้แสดงความชื่นชม
ยุคนั้นนี่เรียนจำได้ว่าเรายังไม่มีความสัมพันธ์กันเป็นทางการนะคะ
ต่อ ใช่ครับแน่นอนครับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสวิสนั้น ก็มีมาเพียง77 ปีแต่ในตอนนั้นเนี่ยเสด็จไป
ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูต
ค่ะ
แต่รัฐบาลสวิสก็ได้จัดการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกถวายระหว่างการเสด็จอย่างเป็นการส่วนพระองค์หรือในการที่กราบบังคมทูลเชิญให้เสด็จไปเป็นแขกของรัฐบาลสวิสที่กรุงเบิร์นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2440 และจากนั้นประธานาธิบดีสวิสก็ได้
ค่ะ
เดินทางมาเข้าเฝ้าที่ปาร์คเดอโอวิฟด้วย
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าไม่ใช่เฉพาะในเรื่องขององค์การระหว่างประเทศแต่ในแง่ของความสัมพันธ์ นั้น แสดงให้เห็นว่าสวิสนั้นยอมรับ ถึงความเป็นเอกราชความมีอธิปไตยของประเทศไทยและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะสวิตเซอร์แลนด์ในยุคนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าในการยอมรับของประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ยได้รับการยอมรับค่อนข้างเยอะไหมคะ
ครับ คือ อยากจะต้องเท้าความ